วิดีโอสินค้าจริงจาก SHOPKLUB นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องบรรจุซอง แบบสายพานนะครับ รุ่น สามร้อย ตัวนี้จะใช้ฟิล์มหน้ากว้าง สิบหก เซนนะครับ แล้วก็หน้ากว้างของสายพานจะอยู่ที่ ยี่สิบ เซน ยาว หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน แล้วก็สายพานนี้จะสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับ ตัวนี้บรรจุออกมามันก็จะแพ็คเป็นซองเลยนะครับ การเชื่อมต่ออันนี้คร่าวๆนะครับ ก็จะมีสายลิงก์หาการทำงานร่วมกันของสายพานและตัวเครื่องนะครับ อันนี้รอบๆตัวเครื่องนะครับ
ตัวนี้ซีลหรือว่า
เดี๋ยวเราจะมา
ไม่ เอาไว้ใช้กับที่บรรจุ
ดูวิธีการใช้งานจริงของเครื่องนะครับ
การตั้งค่านะครับ จะมีตั้งค่าความร้อนสองจุดนะครับ มีด้านบนกับด้านล่างนะครับ แถบนี้จะเป็นด้านบนนะครับ ซีลหลังถุง แล้วก็ด้านล่างคือซีลปิดถุงนะครับ กดปรับนะครับ ให้กดบวก แล้วก็ปรับนะครับ เหมือนกันข้างบนข้างล่างนะครับ แล้วก็มีปรับความยาวถุงนะครับ หน่วยเป็นมมนะครับ บวกลบตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวนับถุงนะครับ ถุงที่เราใช้งานไป อันนี้เป็นตัวดึงถุงก็ตัดถุงนะครับ แบบแมนนวลนะครับ กดค้างนะครับประมาณนี้ครับ แล้วเวลาใช้งานนะครับ กดรันปุ่มเดียวนะครับ ครับผม
โอเค
ลุย
ทีนี้ตอนนี้เราวัตถุดิบของเราจะลองเป็นพวก
น็อต
น็อตพวกนี้ก่อนนะครับ โอเค
กดรันเลยนะ
เราจะลองเทสเลย
โอ้ ประธานไปแล้ว
ก็จะมาแบบนี้ อันนี้เราตั้งค่า ห้า เซนนะครับ อันนี้เราก็ใส่ชิ้นงานไป
หมด
การทำงานของเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ความยาว ตั้งค่าได้ ตามชิ้นงานของลูกค้าเลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอะไหล่ของตัวเครื่องนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะว่ามันเอาไว้สำหรับ ตัวเครื่องเวลาใช้แยกเดี่ยวๆเท่านั้น แต่ว่าลูกค้าก็จะได้รับชุดนี้ไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อะไหล่ ของสายพานนะครับ ตัวขาวดำ ก็เอาไว้เปลี่ยนตรงนี้ นะครับ ส่วนน็อตต่างๆก็จะเป็น ตัวอะไหล่ ตัวเครื่องโดยรวมนะครับ การประกอบโดยรวมประมาณนี้นะครับ